งานบุญจุลกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ขอเชิญท่านฐานะบดีเศรษฐีผู้ใจบุญ นายทุนผู้ใจดีศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ ปั่นฝ้ายทอบุญ จุลกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินที่ธรณีสงฆ์ณวัดบ้านแพะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 11 และ 12 ตุลาคม 2568 ดังมีกำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาเริ่มเปิดกี่ทอผ้าร่วมกันทอผ้าตัดแยกขันเย็บย้อมตลอดทั้งคืน เวลา 17:30 น.ศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเย็นแบบขันโตกเวลา 19 นาฬิกาพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเทวดาพิธีเทวาภิเษกท้าวมหาพรหมและวัตถุมงคลต่างๆร่วมกันจุดดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเวลา 19:45 น.การแสดงประกอบการเก็บฝ้ายและการทอผ้าจุลกฐินเวลา 20:30 น.ร่วมกันจุดโคมล้านนาถวายเป็นพุทธบูชาวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารเช้าเวลา 8 นาฬิกาเริ่มเดินขบวนแห่ผ้าจุลกฐินเข้าวัดเวลา 9:39 น.พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าจุลกฐินณวิหารล้านนาพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนาเวลา 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพลณหอฉันแสนพันล้านศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารกลางวันเวลา 13 นาฬิกาพิธีถวายผ้าจุลกฐินสามัคคีกล่าวคำถวายผ้าจุลกฐินร่วมกันถวายอัฐบริขารและบริวารกฐินคณะสงฆ์อปโลกและครองผ้าจุลกฐินคณะสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินไร่ละ 600,000 บาทร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินงานละ 150,000 บาทร่วมทำบุญกองบุญละ 1,999 บาทหรือตามกำลังศรัทธาร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดบ้านแพะเลขที่บัญชี 876-051-2954 ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญและร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานโทร 082 79 1635 พระมหาธิวากร ขัตติยสิริ เจ้าอาวาสวัดบ้านแพะ วัดบ้านแพะจึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบุญในวันและเวลาดังกล่าว โดยพร้อมเพรียงกัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมดังหวังทุกประการ ทุกๆท่านเทอญ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ เจริญพร